สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเม้าส์มอยเกมตามใจฉันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกม R-type Final สอง กันจ้า โดยก่อนที่เราจะไปรีวิวหลังเล่นนะครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดเกมนี้โดยคร่าวๆกันก่อนนะครับ และท้ายคลิปเราก็จะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปนะครับสำหรับเกม r-type Final สอง จ้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม นี่ฮะพอเข้าเกมมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีโหมดดังต่อไปนี้เลยครับผมนี่มันก็จะมีทั้งหมด อ่าเอาหลักๆแล้วกันเนาะมีทั้งหมด เจ็ด โหมดจ้า อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอันนี้ผมเล่นบน Steam นะครับ เพราะว่าถ้าเล่นบน Steam เนี่ยมันจะมี quit game มา แต่ว่าถ้าเป็นของเครื่องอื่นเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า quit game นะครับ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าหากคุณผู้ชมเริ่มเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย บางโหมดจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ คุณผู้ชมต้องเข้าไปเล่นในโหมดสตาร์ทเกมเรื่อยๆก่อน แล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมออกมาที่หน้าจอ title ปุ๊บนะครับ อันที่เท่าที่ผมเล่นไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องจบนะครับ พอกลับมาที่หน้าจอ title ปุ๊บ บางโหมดเข้าได้แล้วครับผม ทีนี้ R-type Final เนี่ย สืบเนื่องมาจากภาคแรกเลยครับผม เสร็จแล้วทีนี้ผมจะบอกว่าผมใส่ประวัติเกม R-type Final ภาคแรกไว้เรียบร้อยแล้วทำไมผมถึงบอกว่าสืบเนื่องมาจากภาคแรกเลยก็คือ ระบบจุดเด่นของเกม R-type Final เนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างยานหรือว่าการพัฒนายานครับ นอกจากนี้มีเรื่องของ Customize ด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าอีกที ทีนี้วิธีการพัฒนายานเนี่ยก็เหมือนกับ R-type Final ภาคแรกเลยครับ ก็คือเข้ามาที่ R Museum แบบเนี้ยแล้วทีนี้วิธีการพัฒนายานมันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ หนึ่ง เราจะใช้วัตถุดิบเนี่ยในการพัฒนายานหรือว่าเพิ่มยานนะครับ สอง การเพิ่มยานหรือพัฒนายานด้วยการใส่ password นะครับผมอ่ะอย่างเช่นผมเลือกอันนี้ครับจะพัฒนายานเนี้ยไม่แน่ใจว่ายานอะไรมันขึ้น coming soon อยู่เนี่ยผมกดเข้าไปปุ๊บครับนี่มันขึ้น password อย่างเงี้ยครับผม แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยอ่ามันไม่สามารถใส่ password ได้เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่า password ยานเนี้ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นผมต้อง enter ไปก่อนครับ เป็นการ incorrect password ไว้อะไรประมาณนี้ครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าใน Steam เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้เมาส์ร่วมได้นะครับผม หมายถึงว่าร่วมในการกดเข้าไปที่command นู้น command นี้แต่เวลาเล่นเนี่ยเราจะใช้แค่จอยและคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับผม โอเค แล้วก็กรณีแรกที่ผมพูดไปเอานี้ละกันนี่ฮะคุณผู้ชมต้องหาแร่ที่ชื่อว่าโซโลเนียมเอเทเรียม แล้วก็ไบโดเจนมา เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนายานหรือเพิ่มยานนั้นๆนะครับผม ซึ่งวิธีการได้ สาม อย่างนี้มานะครับ มันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ ซื้อจากใน shop แล้วก็ เล่นจากในโหมดสตาร์ทเกมปกติครับผม โอเค หลักๆ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อน ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึง customize กันบ้างนะครับ เราจะไปที่ hangar กันครับผม พอมาที่ hangar แล้วเนี่ย อ่าเนี่ยฮะ จุดเด่นเลยก็คือสมมุติว่า คุณผู้ชมเลือกยานมาละ แต่ว่าวิธีการใส่ยานเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับว่าในโหมด R Museum เนี่ยวิธีการใส่ยานเนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมพัฒนายานนั้นเรียบร้อยแล้ว มันจะมีปุ่มหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ามันจะ entry เข้ามาใน hangar ได้ครับผม เสร็จแล้วทีนี้อย่างเช่นผมอ่า entry ยาน อาร์ เก้า เอ สอง Delta แล้วที่มาจาก R-Type Delta เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมอยากจะ Customize เนี่ยครับนี่พอ Customize มาปุ๊บ มันมี Customize อะไรบ้าง ก็จะมี Customize Missile และ Bit นะครับ Bit เนี่ยก็คือเป็นเสมือน option ในเกม Gradius นั่นแหละครับผม แล้วก็ Missile Missile เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวเลือกครับ อะไรประมาณนี้จ้า โอเค ทีนี้เรามาดูข้างบนกันบ้างนะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมสามารถ customize ไม่ว่าจะเป็น body ของตัวยาน R Series ตัวนั้นๆ รวมทั้ง Canopy Color ก็คือตัว cockpit ที่เป็นใสๆนั่นแหละครับผม แล้วก็รวมทั้งสามารถใส่สัญลักษณ์เอาไปตกแต่งในยานนั้นๆได้ครับผม อะไรประมาณนี้จ้า นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับระบบเกมโดยเบื้องต้นสำหรับซีรีส์ R-Type Final ทั้งภาคแรกภาคสองอ่ะมันก็จะเป็น e l o p แบบนี้แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถไปที่ shop เนี่ยไปซื้ออ่าพวกสัญลักษณ์ต่างๆ นานาได้ที่ใช้ในการตกแต่งยานนะครับ ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับนี่ฮะและอันนี้ก็คือเป็นการซื้อชุดนะฮะอยากจะเปลี่ยน costume ของชุดนักบินนะครับเป็นชุดนักบินสีนี้แล้วก็หมวกก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับและนี่ฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับแร่ทั้งสามแร่สามารถซื้อในนี้ได้ครับผมอ่าเนี่ยอย่างเช่นผมลองกดดูครับนี่อ๋อมันซื้อได้ครั้งเดียวจบครับอ่าโอเค ประมาณนี้ละกันนี่ฮะผมซื้อเรียบร้อยแล้วโจ้นี่อ่าแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ไปพัฒนายานได้เลยครับผมเอาเป็นว่าผมจะลองไปพัฒนายานให้คุณผู้ชมดูละกันเนาะว่ามันเป็นแบบนี้ เนี่ยสมมติว่าผมจะพัฒนายานลำนี้ครับนี่พอละนี่ปึ๊บมาครับ นี่มันก็จะเป็นยานแบบนี้ครับยานลำใหม่เลยชื่อ อาร์ เก้า อี สอง O Light อะครับคือการพัฒนาเนี้ยพัฒนายานหรือเพิ่มยานเนี่ยเขาเรียกว่าการพัฒนายาน R Series ครับคือชื่อเกม R-Type เนี่ยเอาง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนเป็นชื่อยาน R Series นี่แหละครับผมเขาถึงเรียกว่า R-Type อะครับโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันจริงๆดีกว่านะครับเราจะมาเข้าสตาร์ทเกมกันครับผม อันนี้คือตอนนี้ผมเข้าสตาร์ทเกมมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเข้าสตาร์ทเกมปุ๊บก็จะกลับมาที่ hangar นี่แหละครับสมมุติว่าถ้าแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลือกยานไปเลยครับนี่ผมเลือกยานซีรีส์ R ตัวนี้จาก R-Type ภาคแรกสุดมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่าเลือกปุ๊บเนี่ยแล้วกดสตาร์ทเกมเลยครับเสร็จแล้วทีนี้พอกดสตาร์ทเกมปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกระดับความยากได้ตั้งแต่ง่ายสุดก็คือ Practice จนถึง R-Typer ซึ่งเป็นโหมดความยาก ยากสุดครับผมเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถกด Demo Skip ได้ครับก็คือไม่อยากดูฉากในเกมอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตเลือก quit ละกันนะครับอ่ะเลือก quit เสร็จแล้วปุ๊บกด yes ครับผม เสร็จแล้วทีนี้ตัวเกมมันก็จะเข้าเนื้อเรื่องครับ ซึ่งเอาจริงๆคุณผู้ชมสามารถกด skip ได้นะครับอ่ะผมขออนุญาตกด skip ละกัน เนี่ยฮะพอกด skip ปุ๊บเนี่ยเริ่มแรกมาเนี่ยความเจ๋งที่ใน R-type Final ภาคแรกไม่มีคือเรื่องของการเลือกคำเลือกคำสั่งอะครับผมนี่ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกคำสั่งอะไรก็ได้ไปเลยครับผมอ่าขออนุญาตเลือกเป็น respawn with อ่ะ thumb up แล้วกันนะครับ ไปจ้า นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้เราสามารถปรับเสียงพากย์ได้นะครับ เป็นเสียงภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นก็ได้ ซึ่งต้องไปปรับใน option นะครับ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีว่าวิธีปรับทำอย่างไร
どうですか？発進シーケンスに入ります。
เนี่ยผมฟังผมให้คุณผู้ชมฟังภาษาญี่ปุ่นประมาณนี้ละกันครับ มาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยก็เหมือนกับซีรีส์ R-type ภาคก่อนๆเลยครับ ในเรื่องของการบังคับ Force แล้วก็เรื่องของการยิงช้าและการยิงปกติอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็เรื่องของการเก็บพวกอาวุธด้วยฮะนี่ แล้วก็ทีนี้จุดเด่นอีกอย่างก็คือคุณผู้ชมสามารถกด ปุ่มเนี่ยฮะ ถ้าเป็น Xbox เนี่ยเขาเรียกว่าปุ่ม แอล บี แอล ที อะครับ สามารถปรับ speed ของยานได้อะครับ อ่า เนี่ยฮะ ถ้าของ PlayStation เนี่ยจะเป็น อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับผม ปรับ speed ของยานได้ นี่ฮะ ตอนนี้เราให้ Force มาละ เนี่ย แล้วก็เรื่องของการบังคับ Force นี่นะที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกม R-type เลยก็คือ มันจะต่างจาก Gradius ที่ว่ามันมีเรื่องของ tactic มาพอสมควรฮะ ก็คือการใช้ Force เนี่ยไปโจมตีศัตรูด้านหลังอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะ ผมจะถอด Force มาละ เนี่ยฮะ แล้วก็ให้ Force ไปอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยช่วยโจมตีอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของการชาร์จครับ แล้วก็การชาร์จเหมือนเดิมครับ ก็คือการชาร์จจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ชั้นนะครับผม อ่าสำหรับยานลำเนี้ยมีอยู่ สอง ชั้น นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้คุณผู้ชมดูสักฉากหนึ่งละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปช่วงต่อไปดีกว่า เนี่ยตอนนี้ก็มีพวกสิ่งของต่างๆ นานามานี่แหละครับ แต่ว่ามันจะมีตาของพวกไบโดเนี่ย อันนี้ต้องหลบดีๆครับ นี่คือจะบอกว่าตอนที่เล่น demo ครั้งแรกนี่คือคาดเดายากเลยอ่ะ โดน beam ไปเต็มๆเลยครับ แต่ตอนนี้ผมรู้ทางแล้ว คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเกมเนี้ย เป็นเกมที่แบบว่าแบบรู้อ่านทางยากอ่ะ แต่ว่า ตอนแรกๆเนี่ยอ่านทางยากก็จริง เดี๋ยวพอมาเล่นรอบหลังๆนี่คือ get แล้วว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้ครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าเกมนี้มันจะต้องเน้น tactic อยู่ก็คือโดยการใช้ Force นี่แหละครับในการแบ่งไปที่ตรงนู้นตรงนี้ไปข้างหลังหรือข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การเก็บอาวุธก็อย่างที่บอกครับ ก็เหมือนกับซีรีส์ภาคเก่าๆฮะก็คือเก็บแล้วก็จะเปลี่ยนอาวุธนั้นๆไปเลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น missile ครับ ซึ่ง missile เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรา customize missile นั้นๆเป็นแบบไหนด้วยนะครับผม รวมทั้งตัวตัวบิดด้วยเนี่ยตอนนี้ได้ตัวบิดมาแล้วที่เป็นเสมือน option ในเกม Gradius นะฮะ แต่เกมนี้จะบอกว่าถ้าเอายาน R-type เนี่ยไปชนกำแพงหรือว่าเพดานเนี่ยจะไม่ตายนะครับผม เกมนี้จะตายจริงๆก็ต่อเมื่อโดนชนศัตรูหรือว่าโดนยิงเท่านั้นแหละครับ เนี่ยชาร์จชั้นสองครับ แต่ศัตรูตัวนี้ต้องอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักมันจะเจอเล่นของใหญ่ครับ เนี่ยมันจะเริ่มเล่นของใหญ่แล้วคุณผู้ชมนี่ฮะ มันจะยิง beam เนี่ยฮะ เราต้องหลบดีๆเลยนี่ตอนนี้เราชนะแล้วครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ จบฉากแล้วจ้า เนี่ยพอจบฉากปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นผลแบบนี้เลยครับ นี่เราก็จะได้วัตถุดิบมาเพื่อใช้ในการ พัฒนายานอะไรนู่นนั่นนี่รวมทั้งได้เงิน R มาด้วยครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมก็กด A เนี่ยครับอ่ากด A จอ Xbox เนี่ย go to the next stage ได้เลยครับผม หรือว่าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนยานก็ได้ครับด้วยการกด Y นะครับนี่กด Y ปุ๊บอ่าเราก็จะเปลี่ยนยานเป็นอ๋อเป็นยานเดลต้าแล้วกันนะครับ เป็นยานเดลต้าจากซีรีส์ R-Type Delta ฮะแล้วเข้าฉากต่อไปเลยอ๋อมันสามารถเปลี่ยนยานได้ตอนที่จะเข้าฉากต่อไปครับผมอ่า ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับระบบการเล่น ระบบการเล่นในเกม R-Type Final สอง นะครับ เอาละครับ เราก็จะมาพูดถึงวิธีการเปลี่ยนเสียงพากย์ในเกมนะครับ อันดับแรกให้ไปที่ Option เราเลือกไปที่ Sounds แบบนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมเลือก Voice Language Setting เป็น Japanese อย่างนี้แหละครับผม หรือจะเป็น English ก็ได้แล้วแต่จะ แต่ว่าขอเพิ่มเติมนิดนึงคือคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนภาษาเนี่ยที่เป็น text ในตัว text ในเกมอะครับ เลือกเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ครับผม ประมาณนี้จ้า โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม R-Type Final สอง ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมา รีวิวหลังเล่นกันจ้า ซึ่งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมเล่นยังไม่จบนะครับ เพราะว่ามันไปติดอยู่ที่ฉากหนึ่งแล้วแบบฉากนั้นนี่ทำเอาหัวร้อนมากๆ อ่าผมก็เลยพักก่อนแล้วก็อ่ามาทำคลิปตรงนี้นี่แหละครับผม ซึ่งผมจะพูดหลังจากที่ผม อ่าเล่นไปโดยสังเขปละกันนะครับ เอาเป็นว่า ก่อนที่ผมจะมาถ่ายทำคลิปเนี้ย ผมได้มีโอกาสไปเล่นเกม R-Type Final ภาคแรกมาละ คือหมายถึงว่าผมเล่น R-Type Final สองปุ๊บผมก็ลอง ย้อนกลับไปเล่นภาคแรกดูว่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่าภาคแรกเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะ หลังจากที่ผมเล่นภาคแรกแล้ว ระบบเป็นอย่างนี้ แล้วพอมา R-type Final สอง ปุ๊บ อ้าว เท่ากับว่า R-type Final สอง เนี่ย เป็นการต่อยอดจากภาคแรกมามากกว่าครับ คือเอาง่ายๆเลยก็คือ R-type Final สอง เนี่ย มันเหมือนกับภาคแรกตรงที่ว่า สามารถเพิ่มยานหรือพัฒนายานได้ หรือสามารถ customize ยานนั้นๆได้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่ต่างกันจริงๆก็คือเรื่องของฉากครับผม เรื่องของฉากนี่คือภาค R-type Final ภาคแรกฉากเป็นอย่างนี้ R-type r-type Final ภาคสองอ่ะฉากมันจะเป็นอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ และสิ่งที่เหมือนกันต่อไปก็คือทั้งภาคแรกภาคสองเนี่ยฉากจบเนี่ยมันจะมีแบ่ง route ด้วยจ้าในแต่ละภาคโอเค แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือ gameplay ครับ เหมือนกับภาคแรกเป๊ะๆเลยอ่ะในเรื่องของการยิงการชาร์จ การใช้ bit การใช้ force อะไรประมาณนี้ทุกอย่างเหมือนกับ ในภาคแรกเลยจ้า ซึ่งถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมรู้สึกผิดหวังนิดๆนะทำไมผมถึงรู้สึกผิดหวังนิดๆเพราะว่าเอาจริงๆเกมเนี้ย มันมีข่าวออกมาเมื่อปีที่แล้วแล้วล่ะครับผมว่า R-type กลับมาแล้วเป็น R-type Final ภาคสองอ่าแล้วรอมาเป็นปีเลยตามข่าวมาเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วข่าวมาออกล่าสุดนี่คือมาช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมเล่น demo ไปแล้วตอนนั้นมันมี demo ออกมาด้วยครับ ผมรู้สึกว่า gameplay มันก็ยังเหมือนกับใน R-type Final ภาคแรกเลย แต่พอมาเล่นตัวเต็มจริงๆนี่อ้าว มันเหมือนกับว่าผมมาเล่น R-type Final ภาคแรกอีกครั้งอะฮะอะไรประมาณนี้ครับผม การรีวิวนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ เอาเป็นว่าแล้วแต่คุณผู้ชมเลยจ้าว่าจะซื้อมาเล่นไหม ซึ่งใครที่กำลังตามหาเกม shooting ยุคเก่าๆเนี้ยที่เป็นแนวคล้ายๆ Gradius หรือ R-type อย่างเงี้ยอ่ะ ในช่วงนี้ผมแนะนำเกม r-type Final สอง เลยครับผม เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันเรื่องราคา ถ้าใน Steam เนี่ยราคาจะขายที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ผมขออนุญาตใช้คำนี้ครับว่าราคา ห้าร้อยถ้วนละกันนะครับผม โดยส่วนตัวผมคิดว่า Steam เนี่ยราคาคุ้มสุดละ แต่ว่าบน Play สี่ และ Switch เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย ถึง พันสี่ร้อย ครับผม แต่เอาจริงๆแล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าคุณผู้ชมสะดวกจะซื้อเครื่องใดก็จัดไปครับผม โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ R-type Final สอง นะครับ ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจากกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน สวัสดีครับผม